ไทยเหนือผาใดผาดังสันผู้หลวงเป็นเข่าขออาหารธนาเทพดาเจ้า จงเสด็จลงมาอนุโมทนายังผู้ขาทั้งหลายสิได้กระทำบุญกฐินสามัคคีวัดน้ำทิพย์รัตนาราม ตำบลละไลอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษในมื้อนี้วันนี้ขอแต่เทพพระเจ้าเราเทวดาทั้งหลายจงมาเสสองสาธุการอนุโมทนาทุกตนทุกคนก็ขาดเถินอโหพระพุทโธ อโหพระธัมโมอโหพระสังโฆ เอาโหแม่ใหญ่โห ปล่อยหางทุ่ง
สิเทียงยางตามตรงหน้าเพียง ทางที่กันอ่อนลา
สองพระองค์จงเสด็จลงมาพร้อมๆมาน้อมอยู่คอยฟังว่าจะนั่งไฟโผด ทั้งแสงโกดจักรวาลทั้งป่าหิมพานต์ทุกแห่งทุกแรงหลาผู้ผาทุกผู้หาเถื่อนคำทั้งทาน้ำวังฮีทั้งสะโบกธรณีทับกวาง ขั้นทาพระภาพพร้อมผู้งูพระนารายณ์ทั้งพระเพิ่งพระไพ่เฮืองหงกับทั้งพระสุรินทามุงเมืองสวรรค์ทั้งพระจันทร์เฮืองศรีสะอาดสุริยะผาดไฟแสง ราชมีแดงเฮืองหอดกับทั้งเจ้ายอดใส่จอมเขาคือกุเวระวิรุฬหะวิรูปักขาทัตตราท้าเจ้าเป็นเผ่ากับพระนักขัตฤกษ์เจ้า27พระองค์ พระหาธนาเทพดาเจ้าปูตนวิเศษจงเสด็จลงมา เสส่องอนุโมทนานังผากฐินทานนั้นผู้ขาทั้งหลายได้ทอดได้ท่านในมือวันนี้ตับต่อเท่าเขาสู่นิรพานทุกตนทุกคนก็ขาเถิด หลาย ขออาหาธนาเทพดาเจ้าปูตนวิเศษข้างซ้ายกรุงศรีอยุธยาข้างขวาเด่นแก้วเป็นเขตภายใต้ลีผีภายเหนือพระใดพระดังสันผู้หลวงเป็นเข้าขออาหาธนาเทพดาเจ้า จงเสด็จลงมาอนุโมทนายังผากฐินอันผู้ขาทั้งหลายได้สร้างขึ้นในมื้อนี้วันนี้ทุกตนทุกพระองค์ก็ขาเถิด
เออเนี่ยไม่เห็นหอดผมแม่ลูกอมนั่น
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
กฐิน ทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวา
พ่อฐานคำนาอริยวังโสเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้